สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับพี่ชัดชัยนะครับกิตติชัยอยู่ที่ อยุธยานะครับวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับพี่ชัดชัย
ก็ตอนนี้ให้ทางบริษัทมายิงโฟมใส่เรือฮะเรือยาง
ครับแล้วพี่ชัดชัยทำอะไรเกี่ยวกับกู้ภัยครับตรงนี้
ผมเป็นผู้บริหารกู้ภัยวิทยานะครับเรา
หน้าที่ตรงนี้ อ๋อ
เล็งเห็นคือประชาชนเดือดร้อนเวลาเราเข้าไปในที่เกิดเหตุเนี่ย
ครับ
เศษไม้เศษอะไรมันคือมันเกี่ยวยาพวกเนี้ย
ครับผม
จะรั่วหมด
ครับ
นะครับ
ก็เลยทำให้แบบว่ามันรั่วบ่อยเกินไปใช่ไหมครับก็เลยทำให้ต้อง
ใช่ใช่ฮะก็เห็น ทางบริษัทมีการยิงโฟมใส่เรือยางแบบนี้ก็เลย
เรือยางสองลำเนี้ยเกิดประสบปัญหายังไงครับถึงได้ทำการฉีดในวันนี้
ติดต่อ คือเราไปใช้แล้วรั่ว ฮะรั่วลำ
รั่วทั้งสองลำเลยเหรอครับ
รั่วซึมลำหนึ่งก็รั่วเลยลำหนึ่ง
ก็คือใช้งานไม่ได้เลยลำหนึ่งใช่ไหมครับก็เลยให้เรามาแก้ไข
นะครับ ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้ว เกิดการซ่อมแซมบ่อยไหมครับพี่ชัด
คือช่วงเนี้ยบ่อยละเริ่มรั่วบ่อย
ซ่อมครั้งหนึ่งก็เกิดปัญหาอีกทีก็รั่วอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่แต่ถ้าเกิดไปกลางทางเนี่ยถ้าเกิดรั่วปุ๊บเนี่ย มันมีปัญหาเลยเพราะเราสูบลมไม่ทัน
ซ่อมครั้งหนึ่งอายุการใช้งานได้นานไหมครับ
ไม่นานแล้วแต่มันจะเกิดแผลใหม่มาเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ ดูเห็นมีอะไร ว่าทางบริษัทยิงโฟมใส่เรือยางก็ คิดขึ้นมาก็ดีเหมือนกัน
ครับ
แต่เวลานั่งเนี่ยจะแข็งไม่เป็นไรตัวเนี้ย
ใช่ครับก็ฉีดแล้วมันก็ลำนี้นะครับเราได้ฉีดเสร็จไปแล้วครับหนึ่งลำครับเหลือลำนี้ครับที่ยังไม่ฉีดคือฉีดแล้วเนี่ยโฟมจะแน่นนะครับแล้วก็จะแข็งเนี่ยแต่ว่าการรับน้ำหนักก็จะดีขึ้นกว่าเดิมการรับน้ำหนักก็จะมากขึ้นนั่นเองรับคนได้มากขึ้นแล้วการสะเทือนน้ำสะทวนบกก็จะสะเทือนได้มากขึ้นเพราะว่ามันจะอยู่ผิวน้ำมากขึ้นนะครับมันจะไม่จมไปเหมือนกับลำที่ยังไม่ฉีดนะครับลำเนี้ยใช้ออกหน้างานในเขตนี้หรือว่าทั่วประเทศครับพี่ชัดทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
น่าจะรับได้ ครับ ทั่วไปทั่วไปใช่
พี่ชัดมั่นใจได้ไงว่าฉีดโฟมแล้วมันจะดีกว่าเดิม
คิดว่าดีกว่าเดิมก็ลองมาฉีดดูก็จริงๆแล้วก็เพราะว่าดีเพราะน้ำหนักก็ไม่ได้แตกต่างเพราะตัวโฟมมาเบา
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก
น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนิดเดียวเท่านั้นเอง
มีปัญหาแค่เรื่องเก็บ บางคนจะพับเรืออันนี้เป็นเรือท้องไฟเบอร์ตัวนี้มันใส่เทรลเลอร์อยู่แล้ว
ครับผม
ไม่มีปัญหา นะครับ
เนี่ยแล้วตอนนี้ฉีดแล้วพี่ชัดเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับตรงนี้
แต่ ผมว่าโอเคนะครับว่าดี อายุการใช้งานมันเกิน5 ปีอยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้ฉีดแล้วจะเกินอยู่ได้เกิน5 ปีแน่นอนครับ
เกิน5 ปีอยู่แล้วที่ดูจากสภาพนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ฉีดเนี่ย ปีเดียวก็ไปแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่ากาวจะเริ่มเสื่อมแล้วเวลาตัวนี้ก็จะ
ครับ
ออกไปตากแดดไม่ได้โดนความร้อนไม่ได้ใช่ไหมเพราะถ้าโดนความร้อนนะครับเรือยางทั่วไปอ่ะกาวจะเสื่อมง่ายถ้าจอดตากแดดอ่ะข้างในเป็นลมหรือเป็นอากาศความร้อนก็จะระอุจากข้างในนะครับทำให้
ใช่ใช่
ปีกาวพวกนี้ครับก็จะเปิดเลยหรือว่ายาง กาวของยางตัวนี้จะละลายแล้วทำให้แผลเปิดขึ้นมาได้นั่นคือปัญหาของเรือกู้ภัยแต่เวลาฉีดไปแล้วนะครับก็จะไม่ต้องกลัวว่าจะมีความร้อนข้างในนะครับเพราะว่าข้างในเป็นโฟมนะครับมันจะสะท้อนความร้อนออกไปข้างในจะไม่อมความร้อนข้างในก็จะไม่มีความร้อนจะร้อนแต่ผิวนอกอย่างเดียวแล้วก็ช่วยป้องกันเรื่อง กาวปิหรือกาวแตกหรือว่ารั่วซึมได้อีกด้วยนะครับพี่ชัดเห็นผลงานตอนนี้แล้วทีมงานทำงานเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับทำงานใช้ได้นะครับเพราะอันนี้คือ บางคนเอ๊ะโฟมมันเป็นยังไงคือเข้าไปแทนอากาศทั้งหมด
ใช่ครับผม
นะครับเนื้อโฟมนี้จะเข้าไปแทนอากาศทั้งหมดเลย ครับแล้วก็แข็งตัว นะครับ
ใช่ตัวนี้อันนี้แข็งครับก็จะมีขั้นตอนของเราก็จะยุ่งยากนิดนึงเราก็ต้องมีพิถีพิถันนะครับถ้าทำไม่ดีหรือทำไม่เป็นอ่ะมันจะทำให้เรือมันแตกและระเบิดได้ถ้าแบบว่าคนที่ไม่เป็นจริงหรือว่าทำไม่ได้จริงอ่ะมันก็จะทำให้เรือเสียหายขึ้นได้แต่ตอนนี้เราฉีดลำนี้เสร็จแล้วก็สภาพออกมาสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีอะไรที่เสียหายแล้วก็ทรงออกมาได้ทรงใกล้เคียงกับของเดิมแต่ว่าพอฉีดไปแล้วถ้าพี่ชัดสังเกตนะครับจะดูลำนี้จะใหญ่กว่าตอนยังไม่ฉีด
อ่า ใช่ อืม อ่า
เพราะว่ายางมันจะยืดนิดนึงเวลาเราอัดฉีดแล้วอ่ะยางโฟมมันร้อนทำให้ยางตัวนี้มันยืด
อืม
มันจะดูลำใหญ่กว่าถ้ายังไม่ฉีดจะลำใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ถ้าดูสังเกตดูแต่ว่าเดี๋ยวฉีดแล้วก็จะเท่ากันครับ
จริงๆคิดแล้วการรับน้ำหนักนะจะเยอะกว่าที่เป็นใส่ลม
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันเนี้ย
เยอะกว่าเยอะกว่าแล้วเวลานั่งก็จะไม่ยุบลงไปใช่ครับมันก็ทนทานครับถ้าจริงๆอะผมว่าอยู่เกิน5
ใช่ไม่ยุบอ่ะ
ปีแน่นอนพี่ชัดอยู่ใช้ได้ยาวๆเลยไม่ต้องกลัวว่าเรือนี้จะวิ่งไปเกี่ยวหนามหรือว่าเกี่ยวหญ้าหรือว่าเกี่ยวรั้วลวดหนาม
ใช่ใช่
ของชาวบ้านที่เราไปช่วยอีกต่าง
คือตอนที่ยังไม่ได้ใส่โฟมเนี่ยผมต้องเลือกว่าอันเนี้ยลงในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เรือท้องแบนน่ะไปใช้ ในทุ่งในอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราใช้ตัวเนี้ยลุยได้ทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับลุยได้เลยไม่ต้องกลัวว่าถ้าไปเกี่ยวถึงว่ามีรอยขาดตรงเนี้ยเราก็สามารถวิ่งกลับเข้ามาที่ฝั่งได้นะครับ
นะครับ ไม่ต้องห่วง ครับ
ไม่ต้องกลัวจมไม่ต้องกลัวรั่วแล้วก็สามารถเอาเศษแต่ว่าตัดผ้ายางมาปิดรอยแผลหรือว่ารอยต่างๆที่เป็นรอยหรือว่าฉีกขาดได้โดยที่ไม่ต้องไปเติมลมหรือว่าสูบลมเพิ่มนั่นเองนะครับ
อ่า เพราะตัวโฟมก็แข็งเลยก็โดนกรีดอะไรก็คือก็แข็งตัวมันดีอ่ะ
แล้วพี่ชัด ใช่ครับ ใช่ใช่ ตอนนี้ลองกรีดได้เลยครับจะไม่เป็นไรเลยจะไม่รั่วเรารับประกันให้ด้วยถ้ามีปัญหาพี่ชัดโทรเรียกเราได้เลย
มันใช่มันแข็งตัว ครับ
แล้วสอบถามนิดนึงพี่ชัดเจอเราทางช่องทางไหนครับเนี่ยถึงได้เรียกเรา
ก็ดูให้ลูกน้อง search ดูฮะว่ามีอยู่ในเพจ
ครับ
นะครับก็เลยเอ๊ะ
ก็มีหลายเพจอยู่
พอใช่พอโทรไปเอาอยู่อยุธยาด้วย
ครับผม
นะครับก็เลยเรียกมาดูหน้างานเมื่อวาน
เมื่อวานก็ดูแล้วก็มาทำเลยเราก็เร่งด่วนให้พี่ชัดนิดนึงเห็นว่าแกรีบย้ายหรือว่ารีบเอาเรือใช้งานก็เลยรีบ
ครับ ก็ทางทีมงานชัดตลาดไทยก็ขอขอบคุณนะครับทางบริษัทนะครับก็ได้สนับสนุนด้วยนะครับหนึ่งลำนะครับ
ครับผม
เป็น กรณีพิเศษนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชน ชาวอยุธยาแล้วก็ทั่วไปส่วนมากทีมงานผมจะไปทั่วประเทศนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณมาณที่นี้นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัดด้วยครับที่
ครับผม
เรียกใช้บริการของบริษัทเราแล้วก็มั่นใจในการทำงานของบริษัทเราครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจที่จะติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดเรือยางหรือว่าการฉีดเรือกู้ภัยหรือเรือต่างๆเรือไฟเบอร์เรือสแตนเลส หรือว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับ เรือเราสามารถฉีดได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าให้เราไปประเมินหน้างานประเมินดูสภาพชิ้นงานก่อนก็ได้ครับแล้วก็ประเมินราคาก่อนได้ครับสามารถติดต่อเราได้นะครับทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัดอีกครั้งครับที่
ครับผม
สนับสนุนและก็ใช้บริการของเราวันนี้เราก็ขอขอบคุณและก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ